แม่บ้านรีวิวสวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาทำ Energy Ball กันค่ะ เป็นขนมทานเล่นเพิ่มพลังงาน
เดี๋ยวเราไปชมขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ
ส่วนผสมอย่างแรกนะคะ แม่บ้านรีวิวใช้เป็นข้าวโอ๊ตนะคะ ใครจะอบหรือไม่อบก็ได้นะคะ เราใช้ปริมาณสักหนึ่งถ้วยตวง ตามด้วยอัลมอนด์นะคะ อัลมอนด์อบสุกนะคะ ก็ทุบให้มันแตกๆหน่อยเนาะ ก็หนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงนะคะ จากนั้นให้เรานำไปปั่นให้ละเอียดค่ะ แม่บ้านรีวิวแยกปั่นเป็นสามรอบนะคะ เพราะว่าเครื่องปั่นมันไม่ค่อยแบบดีเท่าไหร่เนาะ จากนั้นก็ใส่เป็นมะพร้าวนะคะ เกล็ดมะพร้าวอบแห้งครึ่งถ้วยตวง แล้วก็จะเป็นเมล็ดเจียนะคะ chia seed นะคะ หนึ่งส่วนแปดถ้วยตวงค่ะ แล้วก็นำไปปั่นให้ละเอียดนะคะ จากนั้นก็เป็นช็อกโกแลตชิพนะคะ สักประมาณหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงค่ะ เกลือ หนึ่งส่วนสี่ช้อนชา แล้วก็ตัวนี้เป็นกลิ่นวานิลานะคะ สักหนึ่งช้อนชา เพิ่มกลิ่นหอมค่ะ จากนั้นก็เป็นน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งก็หนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงค่ะ แล้วก็เป็นเนยถั่วนะคะ เอาแบบที่มันเป็นแบบละเอียดนะคะ เป็นแบบครีมๆหน่อยก็ดีเนาะ ก็ใช้หนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงเหมือนกันค่ะ จากนั้นก็นำไปปั่นให้ละเอียดนะคะ ถ้าเครื่องปั่นใครไม่ดีนะคะ แนะนำให้แยกปั่นเป็นสองครั้งนะคะ เพราะว่ามันจะได้ปั่นง่ายๆ ไม่ได้เสียเวลามากนะคะ แม่บ้านรีวิวก็แยกปั่นเป็นสองรอบสองครั้งนะคะ มันก็จะปั่นง่ายกว่าเข้ากันได้ดีกว่า จากนั้นเราก็นำมาปั้นนะคะ ปั้นเป็นก้อนกลมๆค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ พอเราปั้นเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เอาใส่กล่องใส่ถาดนะคะ แล้วให้เพื่อนๆนะคะนำไปแช่ช่องฟรีซนะคะ แช่ประมาณสักสองหรือสามชั่วโมงก็แล้วแต่เนาะ พอมันแข็งเซตตัวดีนะคะ เราก็นำออกมาแล้วก็เก็บใส่ภาชนะนะคะ หรือถุงพลาสติกก็ได้นะคะ มัดปากให้เรียบร้อย จากนั้นก็แช่ตู้เย็นช่องธรรมดาก็ได้นะคะ เราก็จะได้ขนมที่แบบเฮลตี้นะคะ เพิ่มพลังนะคะ ก็พกไปทานนอกบ้านได้เนาะ หรือว่าก่อนออกกำลังกายนะคะ สักชิ้นสองชิ้นเนาะ ลองไปทำกันดูนะคะ ทำไม่ยากเลย
ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ